เอาโอกาสนี้อาตมาภาพก็จะได้นำคติธรรมมาฝาก ให้กับญาติโยมเทวดาผู้เจริญทั้งหลายฟัง ในคติธรรมสอนใจนะ หรือคำคมธรรมะ นำมาฝาก นำมาให้ญาติโยมฟัง ไม่ต้องไปหาความสุขความสมบูรณ์แบบที่ไหนไกล แค่ใจเราสงบนั่นแหละคือชีวิตที่ดีแล้ว ในคติธรรมต่อไป การไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็นเจ้าของต่อสิ่งใดๆสิ่งนั้นแหละ จะทำให้เราเป็นสุขได้ คติธรรมต่อไป ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ถ้าคุณเริ่มที่จะเป็นผู้ให้ คุณก็จะเป็นคนยิ่งใหญ่ในสายตาของคนอื่นๆได้ ใช่ไหมโยม ถ้าเราเป็นผู้ให้เนี่ยมันก็อยู่ในมันก็จะอยู่ในสายตาของคนอื่นได้ ข้อต่อไปก็คือ อย่ามองว่าทุกปัญหาที่เข้ามาเป็นเรื่องทุกข์ ให้มองว่าเป็นสิ่งธรรมดาที่เราต่างต้องพบเจอ ก็จะทำให้เราไม่ทุกข์ได้ ใช่ไหม ทุกปัญหามันสามารถแก้ได้ มันเปลี่ยนแปลงได้มันแก้ไขได้เกิดทุกข์เกิดอะไรขึ้นมาสามารถแก้ไขได้ ในข้อต่อไป ไม่ต้องไปไขว่คว้าสิ่งใดๆในโลกให้ในลำบาก แค่มันทำความดีสิ่งดีๆก็จะย้อนกลับมาสู่ตัวคุณเอง ตีความหมายนะ ก็ไปคิดเอาเองนะตีความหมายแล้วไปคิดเอาเอง ได้รู้แล้วก็ตีความหมายตีคิดเอาเอง มันจะย้อนกลับมาเอง ทำความดีไว้ตั้งอยู่ในความดี รู้คุณคน ตั้งอยู่ในกตัญญูรู้คุณคนอ่ะ คือทำอะไรก็ตามไม่ไม่ไม่หวังสิ่งตอบแทน นั่นแหละมันก็จะ ย้อนกลับมาหาเรา ทุกครั้งที่เราทำนะ จิตใจเราดีสิ่งดีๆก็จะมาหาเราเองนี่คือพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ ในบทหัวข้อคติธรรมต่อไปว่าไม่มีใครได้ทุกอย่าง ดังใจหวัง และไม่มีใครพลาดหวังทุกอย่างไป คือเราเกิดมาในโลกนี้ไม่ ไม่มีใครที่จะ สมหวังทุกอย่าง มันก็มีพลาดหวังเป็นธรรมดา นะ มันก็มีการพลาดหวังการผิดหวังเป็นธรรมดาเพราะว่าเราคาดคะเนไม่ได้ เราไม่รู้ล่วงหน้าว่า อะไรจะเกิดขึ้นบ้างในชีวิตพุทธเจ้าท่านทรง บัญญัติแล้วก็ตรัสไว้อย่างนี้ ไม่มีสิ่งใดที่จะไม่พลัดพรากจากเราไปไม่มีสิ่งใดที่จะ สมหวังดังใจที่เราหวังใช่ไหม พุทธเจ้าท่านจึงบอกให้เรา ทำอันนี้ไง เสริมบุญอย่าให้หมด ส่วนบาปก็ลด อย่าให้เพิ่ม ทำบุญให้มากๆเสริมบุญให้มากๆทำบุญมากๆทำบุญเรื่อยๆทำบุญบ่อยๆ ถ้าบุญมันเพิ่มบาปมันก็ไม่เกิด เพราะบุญนี่มันจะผลักดันออกไปเรื่อยๆไง ท่านจะบอกว่าเสริมบุญ เสริมบุญไว้ทำบุญไว้อย่าให้มันหมดนะอย่าให้หมดบุญนะ ส่วนที่เป็นบาปมันก็จะลดลงลดลงลดลง อย่าให้บาปมันเพิ่มกว่าบุญ ทำบุญวันนี้เท่าไหร่ก็เอา บาปมาลบที่ มันจะลบบุญได้ไหม ที่เหลือก็เป็นบุญหมดเราก็ได้ไปสวรรค์ใช่ไหมล่ะ ถ้าเราทำบุญมากเราจะมีอะไรเราก็มีโชค เหมือนกับ พุทธเจ้าท่านตรัสว่าโชคอยู่ที่การแสวงหาวาสนาอยู่ที่การกระทำถ้าเราไม่ทำงาน ไม่ขยันไม่มีวิริยะไม่มีความเพียร แล้วจะมีโชคมาล่ะ ถ้าเราทำงานดีโชคก็ดีโชคก็มีมา ท่านจึงบอกว่า โชคอยู่ที่การแสวงหาเราต้องแสวงหานะถึงจะได้โชค ถ้าเราไม่แสวงหาเนี่ยจะมีวาสนาไหมไม่มี ถ้าเราแสวงหาเนี่ยวาสนามันก็อยู่ที่การกระทำเราทำดีมันก็ มีโชค มีโชคขึ้นมา ทีนี้เมื่อเรามีโชค มีอะไรขึ้นมาแล้วเราต้องมีการ การที่จะเอาชนะ ความที่มันไม่ดีก็คือ พึงชนะผู้น้อยด้วยการให้พึงชนะผู้ใหญ่ด้วยความอ่อนโยน เราเจอคนโตคนใหญ่เราก็ต้อง อ่อนน้อมถ่อมตน นะ เราจะชนะได้ยังไงถ้าเราไม่มี ความอ่อนน้อม ต่อผู้ใหญ่ไม่มีความเคารพอ่อนโยน เราจะชนะใครไม่ได้เลย ท่านจึงบอกว่าพึงชนะผู้น้อยด้วยการให้ พึงชนะผู้ใหญ่ ด้วยความอ่อนโยน เราจะเอาชนะคนใหญ่ได้ต้องต้องมีความอ่อนน้อมถ่อมตน ถ้างั้นไม่ชนะ ความสุข สอนให้เรารักคนอื่นใช่ไหม ความทุกข์ สอนให้เรารักตัวเอง อย่างที่ผ่านมาโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย เรารักตัวเองไหม มีความสุขรักตัวเองกักขังตัวเองคนที่เป็นโรคโควิดเขาก็จะกักขัง เจ็ดวันสิบห้าวัน นะ มันทุกข์ไหมล่ะมันเป็นทุกข์ นั่นแหละความทุกข์นี่แหละสอนให้เรา รู้จักรักตัวเองมากขึ้น ความทุกข์จะสอนให้เรารู้รู้จักรักตัวเอง ไม่ไม่อคติตัวตัวเอง มีความกตัญญูต่อตัวเอง ส่วนความสุขมันต่างกันนะความสุขมันจะสอนให้ ให้เราเนี่ย จะสอนให้เรารักคนอื่นนะถ้าเรามีความสุขแล้วเราก็จะแบ่งปัน ให้กับคนอื่นบ้างประมาณนี้ แต่ความทุกข์มันจะสอนให้เรา รู้รู้จักรักษาตัวเองรักษาตัวของเรา เหมือนกับที่ผ่านมาเห็นไหมล่ะในคติธรรมข้อนี้ท่านบอกว่าความสุขสอนให้เรารักคนอื่นความทุกข์สอนให้เรารักตัวเอง นะ จำไปด้วยนะเกิดมาในโลกนี้ ในโลกใบนี้ต้อง มีคติธรรมข้อนี้ไง ไม่มีใครกำหนดชีวิตเราได้ดีกว่าตัวเราเอง ไม่มี คนอื่นจะมากำหนดชีวิตชะตาชีวิตเราไม่ได้นอกจากพญามัจจุราช ฉะนั้นท่านจึงบอกว่าไม่มีใครกำหนดชีวิตเรา ได้ดีกว่าเราได้ดีกว่าตัวเราเองตัวเราเองนะกำหนดชีวิตเราจะเดิน จะไปทำดีหรือไม่ทำดี จะไปคบคนพาลหรือไปไม่คบคนพาลก็ตัวเรา อดีตล่วงไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึง พุทธเจ้าบอกว่าจงทำปัจจุบันนี่ให้ดีที่สุด ถ้าทำปัจจุบันนี่ให้ดีที่สุดอนาคตก็จะต้องดีใช่ไหม ตั้งใจเรียน เรียนจบปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอกด็อกเตอร์ ถ้าตั้งใจเรียนเนี่ย และอนาคตเรามันก็จะดีได้รับงานดีๆได้รับสิ่งที่ดีเข้ามา ท่านจึงบอกว่า อดีตล่วงไปแล้วอนาคตยังมาไม่ถึง จงทำปัจจุบันให้ดีที่สุด อดีตมันล่วงไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้ อนาคตก็ยังมาไม่ถึงเราจะรู้ว่าเราจะได้ทำงานหรือเปล่าถ้าเราไม่ตั้งใจเรียน ฉะนั้นทำปัจจุบันให้ดีที่สุดตั้งใจเรียนให้ดีที่สุด แล้วอนาคต ก็จะตอบเราเอง ก็จะดี อดีตคืออะไรอดีตก็คือ ไฟฉายที่ส่องทางให้กับเรา อดีตคือไฟฉายที่ส่องทางให้กับเรานะ ถ้าเราไม่มีอดีตเราก็ไม่มีไฟฉาย มันก็ไม่รู้อ่ะ <laughs> มันผิดหรือมันถูกมันเห็นมันเห็นความมืดหรือความสว่างก็คือไฟฉายสองทางก็คืออดีตเปรียบเสมือนไฟฉายสองทางนะ เมื่อมีความทุกข์ เข้ามา เราก็ต้อง ปล่อยความทุกข์ทิ้งไปเก็บความสุขใส่ใจดีกว่า จะทุกข์เรื่องอะไรก็ตามถ้ามีความทุกข์เข้ามาเนี่ย ปล่อยความทุกข์ทิ้งไปเลย เก็บความสุขใส่ใจของเราไว้ดีกว่า นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือความสุขเก็บไว้ ทีนี้ ถ้าเราหรือถ้าคุณทำได้จงช่วยผู้อื่น ทำในสิ่งใดก็ตามที่ที่เราทำได้แล้ว เราต้องช่วยผู้อื่น ถ้าเราทำไม่ได้อย่างน้อย จงอย่าทำร้ายผู้อื่น ในข้อนี้เขาบอกว่าอย่าไปข่มเหงคนอื่นอย่าไปอิจฉาคนอื่น เพราะคนอื่นเขาทำไม่ได้ แต่ถ้าเราทำได้เราต้องช่วยเขา ช่วยสงเคราะห์อนุเคราะห์เขา ช่วยคนอื่น อย่างน้อยนะ เราก็จะไม่ต้องทำร้ายคนอื่นเขาด้วย อย่าไปทำร้ายคนอื่น ในคติธรรมข้อนี้เขาบอกว่าถ้าคุณทำได้จงช่วยผู้อื่น ถ้าคุณทำไม่ได้อย่างน้อยจงอย่าทำร้ายผู้อื่นเช่นกัน ต่อไป เมื่อวานมันจบไปแล้ว ไม่ต้องไปพูดถึงมัน วันนี้เริ่มใหม่และยิ้มให้กับทุกสิ่งที่เข้ามา ใช่ไหมเมื่อวานเนี่ยเมื่อวานเป็นอดีตนะ เมื่อวานเป็นอดีตมันผ่านไปแล้ว มันเอาคืนมาไม่ได้ แต่พอมาวันนี้ เราก็เริ่มใหม่แล้วก็ยิ้มให้กับทุกสิ่งทุกอย่างมันที่เข้ามาในชีวิตในวันนี้ ในคติธรรมวันนี้บอกว่าเมื่อวานมันจบไปแล้ววันนี้เริ่มใหม่และยิ้มให้กับทุกสิ่งที่เข้ามาในชีวิต ใช่ไหม ฉะนั้นเมื่อมัน ทำอะไรก็ตามที่มันเกิดความสำเร็จ ในมือของเราแล้วเนี่ย เราจะทำไง ความสำเร็จอยู่ในมือเราเสมอนะ ถ้าเราต้องลงมือทำอะไรอะ อยู่ที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นหรือไม่แค่นั้นแหละ สิ่งที่บอกว่ามันยากยากมันจะสำเร็จไหมทำอันนี้เวลานายจ้างทำให้เราทำโน่นนี่นั่น เราก็คิดว่ามันไม่เสร็จมันไม่เสร็จ พุทธเจ้าท่านจึงให้คติธรรมข้อนี้ว่าความสำเร็จอยู่ในมือเราเสมอ อยู่ที่เราจะทำให้มันเกิดขึ้นหรือไม่ ให้คิดนะ มุมที่ดีคือมุมอะไรโยมมุมที่ดีก็คือ อยู่ที่เรามอง ใจที่ดีคืออะไรโยมใจที่ดีก็อยู่ที่ เราเลือก ใจเราสามารถเลือกได้ เราไปอยู่มุมไหนเนี่ย มุมมองที่ไหนเนี่ย ถ้ามุมมันไม่ดีเราก็ไม่เอานะ มุมที่ดีก็อยู่ที่ อยู่ที่ใจเราเลือก นะในคติธรรมอ่าในฟังในคลิปต่อไปนะ วันนี้ก็นำธรรมะมาฝากตัดวิบากกรรมเวรเมื่อจิตใจสงบเย็นเป็นนิพพานแน่นอน นะฟังคลิปต่อไปโยมก็ขอเจริญพรนะ